สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูส้มเช่นเคยนะคะ ในยุคโควิด ตอนนี้คุณครูก็จะมีการทบทวนให้กับนักเรียนก่อน สำหรับนักเรียนที่มาเรียนและสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์ค่ะ พูดในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ภาวะแรกเลยได้แก่ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน
ตอนนี้ตอนนี้
จะเป็นภาวะที่มีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต
ปอหักกับดินสอสีแดงจับ
ทั้งสองฝ่ายจะได้ประโยชน์ทั้งคู่
ดินสอสีแดง
โดยสัญลักษณ์จะให้เป็นบวกและบวกนะคะ
ปอสอสีแดง นิ้วขีดกับนิ้วโป้ง
ยกตัวอย่างเช่น
ต้องขีดดินสอไว้
ผีเสื้อกับดอกไม้
ถูกต้อง
ผีเสื้อได้ประโยชน์อะไรจากดอกไม้เอ่ย ผีเสื้อได้ดูดน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ ส่วนดอกไม้ได้ประโยชน์อะไรจากผีเสื้อคะ
พ่อ ทำไม เอาอยู่
ดอกไม้ได้รับการผสมเกสรจากผีเสื้อนั่นเองนะคะ
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ขีดไว้ต้องจับตรงนี้
ดังนั้น ทั้งสองจึงได้ประโยชน์ทั้งคู่ให้สัญลักษณ์เป็นบวกกับบวก
ต้องแบบนี้แหละ
ภาพถัดไปเป็นนกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงได้ประโยชน์อะไรกับควาย นกเอี้ยงจับแมลง
ตัดไป
ได้อาหารจากควาย ส่วนควายก็จะไม่ถูกแมลงรบกวนใช่ไหมคะ
กดลงไป กด
เมื่อไม่ถูกแมลงรบกวน ควายก็จะหายคัน ดังนั้นนกเอี้ยงได้อาหารจากควายให้สัญลักษณ์เป็นบวก
โอ้
ควาย
ลืมลูก
หายคัน ก็ไม่มีแมลงมารบกวนด้วย ดังนั้นควายจึงมีสัญลักษณ์เป็นบวกเช่นเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์นี้ จึงให้สัญลักษณ์เป็นบวกกับบวก เรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน
การจับดินสอห้ามใช้มือ
ภาวะถัดไปนะคะก็คือภาวะพึ่งพากัน
นะครับ
โดยเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดต้องอยู่ร่วมกันไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ
จับ
ถ้าหากแยกออกจากกัน
จับดินสอจะได้ลูกตอบ
อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องตาย
ถูกต้อง
ทีนี้ ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ทั้งคู่เหมือนภาวะเมื่อกี้เลยที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน
จับตรงปลายน้อย จับยาวไป
แต่หากแยกออกจากกันจะมีตัวใดตัวหนึ่งตายนะคะยกตัวอย่างเช่นรากับสาหร่ายในภาพ นักเรียนคงเคยเห็นแล้วนะคะ รากับสาหร่าย ราได้อะไรจากสาหร่าย ราได้รับความชื้นจากสาหร่ายนะคะ
เนี่ยนะครับ การจับดินสอ
ส่วนสาหร่ายนะคะสร้างอาหารให้กับราเนาะ
ใช้มือตรงนี้ มาวางตรงนี้
ดังนั้นสัญลักษณ์จึงเป็นบวกกับบวกเช่นเดียวกับภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ขีด ปึ๊บ
ส่วนภาวะนี้มีชื่อว่าภาวะพึ่งพากันนะคะ ภาวะถัดไปได้แก่ภาวะอิงอาศัย เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ใดๆนะคะ อย่างภาพยกตัวอย่างเช่นฉลามกับเหาฉลาม โดยเหาฉลามจะอาศัยกินเศษอาหารจากฉลาม แต่ฉลามไม่ได้ไม่เสียอะไรจากเหาฉลามเลย ให้สัญลักษณ์เป็น บวกกับ0นะคะ บวกคือได้ประโยชน์ 0คือไม่ได้ไม่เสียค่ะ ภาวะถัดไปคือภาวะล่าเหยื่อนะคะ อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ของฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อ อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่านะคะยกตัวอย่างเช่น สิงโตกับม้าลาย สิงโตเป็นผู้ล่าให้สัญลักษณ์เป็นบวก ม้าลายเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกล่าให้สัญลักษณ์เป็นลบ ได้ประโยชน์สัญลักษณ์เป็นบวก เสียประโยชน์สัญลักษณ์เป็นลบ อีกภาพหนึ่งก็คือกบกับแมลง กบเป็นผู้ล่าสัญลักษณ์เป็นบวก เพราะว่าได้อาหารนะคะ ส่วนแมลงเสียประโยชน์เนาะให้สัญลักษณ์เป็นลบค่ะ ดังนั้นภาวะล่าเหยื่อจึงให้สัญลักษณ์เป็นบวกและลบนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งภาวะคือภาวะปรสิต จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ร่วมกันนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งอาจจะอาศัยอยู่กับอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่ไปอยู่อาศัยกับเขาจะไปดูดไปเกาะไปกินนะคะยกตัวอย่างเช่น กาฝากกับต้นไม้ กาฝากอาศัยอยู่บนต้นไม้ก็จริง แต่จะไม่อยู่ในลักษณะของกล้วยไม้ จะอยู่ในลักษณะของปรสิตนะคะ ลักษณะแบบไหน คือภาวะที่ไปอาศัยแล้วนำรากของกาฝากนะคะ แทงลงไปยังท่อลำเลียงน้ำและอาหารของพืชที่เขาอาศัยอยู่ทำให้พืชที่เขาอาศัยอยู่นั้นอาจจะขาดน้ำหรืออาหารและอาจจะตายได้ในที่สุดนะคะภาวะนี้นะคะ เรียกว่าภาวะปรสิตจะมีผู้เสียประโยชน์และผู้ได้ประโยชน์ ผู้ได้ประโยชน์ก็คือปรสิต ส่วนผู้เสียประโยชน์นั้นก็คือผู้ที่ถูกปรสิตอาศัยอยู่อาจจะยกตัวอย่างได้อีกยกตัวอย่างเช่นเหาบนหัวคนนะคะ เหามาอาศัยอยู่บนหัวคน เหาเป็นปรสิตนะคะ คนก็คือ host ผู้ที่ถูกอาศัย ดังนั้นคนจึงเป็นภาวะเสียประโยชน์ สัญลักษณ์เป็นลบ เหาสัญลักษณ์เป็นบวก ดังนั้นภาวะปรสิตจะมีสัญลักษณ์เป็นลบกับบวกหรือบวกกับลบนั่นเองค่ะ จบเรื่องความสัมพันธ์แล้วต่อไปคุณครูขออธิบายเรื่องของโซ่อาหารนะคะ โซ่อาหารหมายถึงอะไรนั้น โซ่อาหารหมายถึงการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ โดยโซ่อาหารทำไมถึงจะต้องเรียนรู้เรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เนื่องจากว่าโซ่อาหารจะถูกเริ่มด้วยผู้ผลิตเสมอ ผู้ผลิตคือคนที่สามารถใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะ มาทบทวนเรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนิดหนึ่งให้นักเรียนสังเกตตรงที่ด้านล่างนะคะเราจะเห็นว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้ำนะคะ แสงและคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์มาจากไหน คลอโรฟิลล์คือสารสีเขียวที่อยู่ในใบไม้ เมื่อมี 4 ตัวนี้นะคะ จะสามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และได้ผลเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะ และออกซิเจนและน้ำ โดยสิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ จะเป็นผู้ผลิตของโซ่อาหาร และจะเป็นผู้เริ่มต้นของโซ่อาหารเช่นเดียวกันค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นว่าสัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ อาจจะมีทั้งสัตว์ที่กินพืชและสัตว์ที่กินสัตว์ สัตว์ที่กินสัตว์เรียกว่าผู้ล่า และสัตว์ที่ถูกกินเรียกว่าเหยื่อนะคะ สัตว์บางชนิดเป็นทั้งผู้ล่าและบางครั้งเป็นเหยื่อในตัวเดียวกันนะคะ ในระบบนิเวศสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เองจะเรียกว่า producer หรือผู้ผลิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นหญ้าต้นข้าวใบไม้ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เรียกว่าผู้บริโภคหรือ consumer ยกตัวอย่างเช่นหนอน นก งู เหยี่ยว ซึ่งมีทั้งผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ ความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลาย ๆ โซ่อาหารมารวมกันเรียกว่าสายใยอาหารค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาทำความรู้จักกับโซ่อาหารก่อนนะคะ โซ่อาหารนะคะ จะมีลักษณะเด่นและสำคัญที่สุดก็คือ หัวลูกศร หัวลูกศรจะชี้ไปทางผู้บริโภคเสมอ ยกตัวอย่างเช่น หญ้าถูกกระต่ายกิน หัวลูกศรจะชี้ไปทางกระต่าย หรือหมายความว่าหญ้าเข้าไปอยู่ในท้องกระต่าย กระต่ายเข้าไปอยู่ในท้องงู หัวลูกศรจะชี้ไปทางงู งูเข้าไปอยู่ในท้องของเหยี่ยว หัวลูกศรจะชี้ไปทางเหยี่ยวนะคะ หากหัวลูกศรกลับด้านความหมายจะเปลี่ยนทันที ยกตัวอย่างเช่น หากหัวลูกศรชี้จากเหยี่ยวไปหางู จะหมายถึงงูกินเหยี่ยว งูชี้ไปหากระต่ายจะหมายถึงกระต่ายกินงู กระต่ายชี้ไปหาหญ้าจะหมายถึงหญ้ากินกระต่ายนะคะ ดังนั้นหัวลูกศรจึงสำคัญสำหรับการเขียนโซ่อาหาร ต่อไปอีกหนึ่งความสำคัญนั่นก็คือ ผู้ที่เริ่มต้นของโซ่อาหาร จะต้องเป็นผู้ผลิตเสมอ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผู้ที่สามารถใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะเรามาดูโซ่อาหารโซ่ที่ 1 ก็คือเส้นบนสุดหญ้าถูกกระต่ายกินนะคะ หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางกระต่าย กระต่ายถูกงูกินนะคะ ก็หัวลูกศรก็ชี้ไปทางงู และงูถูกเหยี่ยวกิน หัวลูกศรก็จะชี้ไปทางเหยี่ยว นักเรียนก็สามารถเลือกโซ่อาหารเองได้ อย่างโซ่ที่ 2 คุณครูเป็นแครอทแล้วก็กระต่ายกินแครอทและเสือกินกระต่ายนะคะ โซ่ที่ 3 ก็จะเป็นข้าวถูกตั๊กแตนกิน ตั๊กแตนถูกกบกินและกบถูกเหยี่ยวกิน ส่วนโซ่ที่ 4 ข้าวถูกหนูกิน หนูถูกงูกิน และงูถูกเหยี่ยวกิน สังเกตว่าผู้เริ่มต้นนะคะจะเป็นผู้ผลิตเสมอนะคะ หญ้าแครอทข้าว อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนนะคะนำโซ่อาหารมาเขียนเป็นสายใยอาหาร ซึ่งโซ่อาหารหมายถึงการกินต่อกันเป็นทอดๆ ส่วนสายใยอาหารหมายถึงการนำโซ่อาหารมาเขียนต่อกันนะคะ ให้เกิดเป็นสายใยขึ้นมาค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของสายใยอาหารที่คุณครูนำโซ่อาหารหน้าเมื่อกี้มาเขียน เริ่มต้นจากการเอาหญ้ามาถูกกระต่ายกินใช่ไหมต่อไปกระต่ายถูกงูกิน ต่อไป งูถูกเหยี่ยวกิน อันนี้คือโซ่ที่1นะคะ ต่อไปโซ่ที่2เริ่มจากแครอท แครอทถูก กระต่ายกิน สังเกตว่ากระต่ายเราจะไม่เขียนซ้ำแล้วนะคะ ต่อไปกระต่ายถูกเสือกิน ต่อไปโซ่ที่3เริ่มจากข้าวนะคะ ยังไม่มีเราจึงเขียนได้นะคะ ข้าวถูกตั๊กแตนกิน ตั๊กแตนยังไม่มีเขียนได้ ตั๊กแตนถูกกบกิน กบยังไม่มีเขียนได้นะคะ กบถูกเหยี่ยวกิน เหยี่ยวมีแล้วเราขีดไปหาเหยี่ยวได้เลย ห้ามเขียนซ้ำเด็ดขาดค่ะ ต่อไปโซ่ที่4นะคะ มีข้าวอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ข้าวแล้วนะคะ ต่อไปหนูกินข้าว เราก็ใส่หนู เพราะว่ายังไม่มีหนูใช่ไหม ต่อไปอะไรต่อ งูกินหนู เรามีงูอยู่แล้ว เราโยงเส้นไปหางูได้เลยนะคะ และเหยี่ยวกินงูก็ไม่ต้องโยงแล้ว เนื่องจากว่ามีอยู่แล้ว ไม่เขียนเส้นหลายๆเส้นโยงไปหากันนะคะดังภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย สายใยเมื่อกี้คุณครูมาจากไหน เอามาจากโซ่อาหารด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ จากภาพเห็นไหมคะ เราจะไม่เขียนเส้นซ้ำกัน เราจะไม่เขียนชื่อสิ่งมีชีวิตซ้ำกันหากมีอยู่แล้วในสายใยอาหารค่ะ เรามาทบทวนเรื่องสายใยอาหารหมายถึงความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่ในธรรมชาตินะคะ ที่เอามารวมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นกี่โซ่ก็ได้จะเรียกเป็นสายใยอาหารนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนเนาะ เมื่อนำโซ่เมื่อกี้นะคะ มาเขียนต่อกันไปก็จะกลายเป็นสายใยอาหาร อันนี้จะเป็นในรูปแบบของวงกลมนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนเป็นวงกลมก็ได้สายใยอาหาร เนื่องจากมีความซับซ้อนนะคะ ถ้าเขียนเป็นวงกลมคงจะได้วงใหญ่มากหากมีหลายโซ่นะคะ นอกจากผู้ผลิตและผู้บริโภคแล้วนะคะ ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ได้แก่ผู้ย่อยสลาย จะเป็นผู้ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ หากมีพืชหรือสัตว์ที่ตายแล้วนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่จะมาย่อยสลาย เรียกว่าผู้สลายสารอินทรีย์ หรือว่าผู้ย่อยสลาย ยกตัวอย่างเช่นเห็ด ราหรือจุลินทรีย์ต่างๆ นั่นเองค่ะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ 26 นะคะ แล้วให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 1.7 เรื่องของโซ่อาหาร ให้นักเรียนทำลงในสมุด เขียนอุปกรณ์โดยวาดภาพด้วย แล้วก็เขียนชื่อติดนะคะ ว่าภาพนั้นมีชื่อว่าอะไร พร้อมตอบคำถามให้กับคุณครูลงในสมุดทั้ง 4 ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปคุณครูจะมาเฉลยให้ค่ะ สวัสดีค่ะ